Morning นะคะ นี่พี่เก๋ก็เพิ่งตื่นนะคะ เพิ่งจะไหว้พระ กำลังจะลงไปข้างล่างนะคะ เราไปดูคุณย่าซิว่าวันนี้อารมณ์จะดีไหม คุณแม่ขา สวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีนะคะ
วันนี้อารมณ์ดีไหมคะ
อารมณ์ดีค่ะ
โอ้ทานข้าวทานปลาได้ยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้โห นี่ขนมมีขนมปังด้วยเหรอเนี่ย
ไหนอ่ะ
เนี่ยโอ้โห
ไม่อยากกินขนมปัง
อยากกินอะไรอ่ะ
อยากกินขนมหวาน
โอ้โห เดี๋ยวไปซื้อให้นะคะ โอ้โห ดูหน้าดิคะเนี่ยช้ำเลยเนี่ย ดูดิเนี่ย ดูเลยเนี่ย ขอดูหน่อยนะ โอ้โห นี่ช้ำเลยนะคะ พอดีคุณย่า ล้มค่ะ ตกเตียงค่ะ โอ
อ้าวใส่แว่น
้ จ้า เดี๋ยวไปหาครีมหาอะไรทาหน่อย เจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บ เจ็บแบบเจ็บ เจ็บช้ำๆหรือว่าเจ็บแบบไหน
ไม่รู้
หรอ เดี๋ยวลูกจะออกไปข้างนอกคุณแม่จะไปด้วยไหม
ไปด้วย
ไปเที่ยวด้วยเหรอ
เออ
นั่งรถเล่นๆนะ
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้ไม่เหวี่ยงอารมณ์ดีก็เลยอยากจะพาออกข้างนอกค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าคุณแม่เหวี่ยงคุณแม่อารมณ์ไม่ดีลูกก็ไม่อยากพาไปค่ะ
ค่ะ
เก่งค่ะ
ค่ะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละคะ
ไม่รู้ สี่สิบกว่าแล้วมั้ง
อุ้ย ทำไมถอยมาเยอะจัง แปดสิบสามแล้วค่ะ
เหรอ
ค่ะ
แม่ก็ไม่รู้
แม่แปดสิบสามแล้ว คุณแม่จะอยู่สัก
โอ้โห
คุณแม่จะอยู่สักเท่าไหร่ดีคะ
เอ้ย
ตอนนี้แปดสิบสามแล้วจะอยู่ถึงถึงเท่าไหร่ดี
อยู่ถึงร้อยกว่า
โอ้โห ร้อยกว่าลูกหามกันตายเลยไม่ไหวอะค่ะ แค่แปดสิบแค่แปดสิบสามนี่ก็ประคองแล้วประคองอีกค่ะคุณแม่
โอ้ย ไป
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวให้ลูกทานข้าวก่อนนะคะ ลูกขอทานข้าวทานปลาก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพาไปนะคะ โอเคไหม ไปไม่ไปสรุป
ไปดิ
พูดเบาๆแม่อย่าตะโกนดิกำลังมา
พูดมากนี่
อ้าว กำลังมาดีเลย เขาก็ชวนคุยกระเช้าเย้าแย่หน่อยอารมณ์แบบ
มันกระเช้าเย้าแย่ได้ยังไงคนกำลังออกข้างนอก
อย่างก็ชวนคุยให้อารมณ์แบบเออได้พูดได้สื่อสารกันมั่ง ไม่ใช่ว่านั่งอยู่เฉยๆ
เอาจับไปเข้าห้องน้ำหน่อย
เข้าห้องน้ำอีกแล้ว
ปวดต้องฉี่อย่างแรงแล้ว
จริงเปล่า อ่ะโอเค พูดเพราะๆก่อนบอกลูกขาก่อน
ลูกขาพาแม่เข้าห้องน้ำหน่อยค่ะ
โอเค ได้เลยค่ะ ยินดีค่ะ
เร็ว
ขอมือเธอหน่อย
เออ
<laughs> ลุกขึ้น อืดอืดอืดโอ้โห
โอ
ดูค้วามแข็งแรงก่อนนะคะ
ย
ดูความแข็งแรงของคุณย่าค่ะ ดูสิครับว่าคุณย่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดูสิครับคุณย่าจะเดินได้ไหมอ่ะค่อยๆเดินค่ะ อ่า โอเค เอฟ ซี แฟนคลับแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่เกียร์จับคุณย่าเข้าห้องน้ำก่อนค่ะ